สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนท่านผู้ชมหาเงินเข้า wallet นะครับถอนขั้นต่ำ10 wallet นะครับผม ก็นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวค่อยไปอธิบายเพิ่มเติมในภายหลังรับชมต่อจากนี้ได้เลยนะครับ ก็อาจจะไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวไปดูในการแรกของผมกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือประวัติการแรกของผมนะครับ ก็คือการถอนขั้นต่ำ10 wallet นะครับใช้ 25,000 เหรียญนะครับหรือ 25,000 coin อย่างแรกนะครับ ในการหา coin นะครับไปกดไปที่รหัสเชิญนะครับสายเชิญตรงนี้รับ 8,000 เหรียญนะครับผม เพื่อที่เราจะเอา coin ตรงนี้ไปแลกเป็นของรางวัลที่เราต้องการได้นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยทำตามเมื่อกี้เลยนะครับ เข้ามานะครับ ตรงนี้จะมีภารกิจการเล่นเกมนะครับ ผมสามารถที่จะเลือกทำภารกิจนะครับ ช่วงนี้ก็เห็นว่าน่าจะเป็นกิจกรรมจำกัดเวลาหรือเปล่าครับ น่าจะได้เพิ่มมา 1.5 เท่าของคะแนนดั้งเดิมนะครับ ก็แอปน่าจะบวกเสร็จสรรพมาแล้วนะ ก็สามารถเข้าไปทำกันได้นะครับผม ก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยการถอนขั้นต่ำก็คือ110 210 500นะครับ นอกเหนือจากนี้ครับ PayPal เนี่ยก็จะถอนขั้นต่ำนะครับ100 บาทนะครับ ซึ่งแตกต่างจากเจ้าตัว Wallet ถอนขั้นต่ำ150 บาทนะครับผมสูงขึ้นมาหน่อย 200 และนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีค่าโทรศัพท์นะครับ ขั้นต่ำ100 และ 200 เช่นกันนะครับผม ก็สามารถเลือกที่จะทำกันได้เลย คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอกราบสวัสดีนะครับ แล้วก็ฝากการกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของผม ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย